เห็นมงกุฎนี้แล้วรู้สึกว่ามันมันคืออแมนด้าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟังเสียงของเขาเลย เขาไม่ได้รู้จักเรา เขาไม่รู้ว่าเราพยายามมากแค่ไหน เขาไม่รู้หรอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้อง train อะไรบ้าง เราต้องตื่นนอนกี่โมง เราต้องไปนอนกี่โมง เราคนนึงไม่มีใครทุกคนที่จะชอบเราหรอก อันนี้ก็คือแบบในฐานะที่เกิดเป็นมนุษย์มันมันเป็นเรื่องปกติมากๆ ก็อย่าลืมความเป็นมนุษย์กันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ แล้วก็ welcome to Amanda's vlog นะคะ วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆ อยากรู้เป้าวันนี้ทำอะไร อยากรู้เป้า มีคนเขียนมาเยอะมากเลยนะคะ ตอนที่ด้าบอกว่าให้เขียนมาในคอมเมนต์ว่าอยากให้ทำอะไร หลายคนบอกว่าอยากให้นี่เลยค่ะ รีวิวมงกุฎ มงกุฎ Miss Universe Thailand นะคะ สองพันยี่สิบ ก็คือปีที่ได้ชนะนั่นเอง กว่ามงจะลงนะคะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย วันนี้นะคะด้าเนี่ยจะมารีวิวมงกุฎของด้าค่ะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ และนี่นะคะก็กล่องที่มากับมงกุฎนะคะ ต้องขอบคุณโมวาดมากเลยที่ทำกล่องได้แบบดู luxury มากเลยอ่ะทุกคนพร้อมหรือยังคะกำลังจะเปิดนะนี่เขาแบบมีความ secure นะ เวลาแบบเราถือไปออกงาน มันก็จะได้ไม่หลุดนะคะทุกคนเอาละค่ะ พร้อมไหมคะหนึ่งสองสามทาดา ว้าวโหมันเลิศมากเลยทุกคน นี่นะคะมงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ก็คือปีที่ได้ประกวดนะคะ เราก็ได้มงกุฎนี้มาครอง อยากจะบอกว่าตอนแรกที่เห็นมงกุฎอะไม่รู้ทำไมนะ เรารู้สึกว่าเราถูกโชคชะตากับมงกุฎนี้ เราเห็นเอออัญมณีสีฟ้าตรงนี้แล้วมันมีส่วนประกอบของมุกใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าหูมันเหมือนกับแบบไข่มุกอันดามันเลยอะมันคือมงกุฎของเรานะ ตอนแรกที่เห็นก็คือท่องไว้เลยว่ามันคือมงกุฎของเรา เราจะต้องได้มงกุฎนี้มาครอบครอง เป็นไงล่ะคะมันมีความเลิศมากเลย นี่นะคะก็เป็นมงกุฎของโมวานมีมูลค่าประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทเนาะ แล้วก็ inspiration ของเขาเนี่ย มันเป็น power of authenticity authenticity ก็แปลว่าการที่เราเป็นตัวของตัวเอง แล้วมันก็ตรงคอนเซปต์ของ Miss Universe ปีนั้นนะคะ ก็คือ real you real universe การที่เราเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง เป็นยังไงล่ะคะทุกคนชอบไหม สวยไหมคะ นี่นะคะ ก็ต้องขอบคุณ ที พี เอ็น นะคะ แล้วก็ขอบคุณโมวานด้วยค่ะ นี่เป็นสิ่งที่มีความภาคภูมิใจเนาะด้ารู้สึกภูมิใจกับตรงนี้มากๆเลยค่ะ ถ้าถ้าพูดถึงมงกุฎนะวันวันที่เราได้ Miss Universe Thailand นะคะ แล้วก็มีได้มีการแบบวางไว้บนหัว รู้สึกว่าแบบหูขนลุกมากเลยตอนนั้นอะไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ เพราะว่าเราก็ใช้ความพยายามมาเยอะเนาะกับการประกวดในครั้งนี้ แล้วพอวันนั้นเนี่ยมงลงหัว ไม่รู้ว่าแบบจะร้องไห้หรือดีใจดีอะเพราะว่าถ้าถ้าใครกลับไปดูรูปตอนนั้นนะคะ ก็คือแบบหน้าแหย่มากเลยอะอารมณ์แบบดีใจมากเลย แต่ก็แบบโอ้ยอยากจะร้องไห้ <laughs> ถ้ากลับไปได้อยากยิ้มใหม่มาก เป็นสิ่งที่อยากทำใหม่นะคะ แต่ว่ามันเป็น moment ที่รู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าเออครั้งหนึ่งเราก็ใช้ความพยายามในการตามความฝันของเราเนอะเราได้แบบทุ่มสุดตัวทำทุกอย่างทุ่มเทมาก ไม่ว่าจะเป็น physical หรือว่า mental ก็คือเรามากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราเราทำทุกวันให้ดีที่สุดทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แล้วในเมื่อเราทำแล้วแล้วเราได้สิ่งนี้กลับมาความฝันของเราเป็นจริงอ่ะก็ ก็ถือว่าแบบ เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากๆเลยค่ะ
แล้วเราตอน prelim อะที่เขามีแบบเปิดตัวมงกุฎอะคิดไหมว่าตอนที่เขาเดินออกมาแบบว่าเชิญมงกุฎออกมาแบบเป็นยังไงเชิญนะอ๋อคุณเฟรสเชิญ
คุณเฟรดเชิญออกมา
รู้สึกไหมว่านี้ต้องเป็นของเรา
ก็รู้สึกอยู่นะ รู้สึกว่าแบบมันมีมันมีเปิด
คุยกับกล้องนะ
มันมีเปิดตัวมงกุฎก่อนหน้านั้นอีก ก็คือที่โรงแรมจำได้ไหมอ่าใช่ใช่ใช่ตอนเช้าที่โรงแรม
อ่าตอนเช้า
แล้วก็เขานัดมาแต่เช้าเลย คืนก่อนหน้านี้ก็คือดึก แต่วันนั้นอ่ะก็คิดว่าโอเค ยังไงก็ต้องตื่นเช้าขึ้นมา เพราะว่าเราต้องเห็นมงกุฎนั้นอ่ะ แล้วพอเห็นอ่ะ ก็บอกเลยว่าอย่างที่บอกไปว่าเห็นมงกุฎนี้แล้วรู้สึกว่ามันมันคืออแมนด้าโอ้
เพราะอะไรคะถึงคิดว่าเป็นอแมนดา
เราต้องคิดไว้ก่อน <laughs> ถ้าเราคิดสิ่งไหนเราจะได้สิ่งนั้นนะคะ ก็ต้องคิดว่ามงกุฎนี้เป็นของเรา เราพยายามมาแค่ไหน ทำทุกวันให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง แล้วก็มันก็เป็นจริงขึ้นมานั่นแหละ เอาละค่ะ เราจะมาพูดถึงสีของมงกุฎนะคะ มงกุฎนี้ power of authenticity เนาะ เราก็จะเห็นว่ามันคือประเทศไทยเลย เพราะว่าพวกอัญมณีเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจนะคะ มาจากสีธงชาติไทยก็จะมีทั้งหมด สาม สีเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ด้าชอบมากที่สุดเลยก็คือมุกค่ะ เขาได้เอามุกเนี่ยมา adapt ใส่กับมงกุฎด้วย ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ชอบมากๆ เพราะคิดว่ามันมีเอกลักษณ์มากค่ะ แล้วก็เหมาะกับด้าด้วยค่ะตอนเด็กๆอ่ะเราเคยเป็นเด็กที่มีความไม่มั่นใจเราไม่ได้ตรงตาม standard ของคนไทยใช่ไหมคะก็จะแบบมีสีผิวแทนแล้วก็ปกติจะต้องเป็นคนขาวเท่านั้นที่สวยก็เลยไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้ได้แล้วพอเราทำได้เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับเราแล้วก็คิดว่าเออความพยายามมันไม่ทรยศใครจริงๆเนาะ อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวด้าจะขออนุญาตเก็บมงกุฎไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมาตอบคำถามกันค่ะจะเป็นคำถามที่ด้าไม่เคยตอบที่ไหนมาก่อนเลยแล้วก็จะตอบหมดเปลือกเลย
โอ้ยสวยมากปรบมือค่ะ
ด้าจะมาแนะนำสินค้าตัวโปรดนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ ช่วงนี้ด้าก็ใช้ตัวนี้อยู่เลยนะคะ Catlin Brightening Booster Serum เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแดดเมืองไทยปัจจุบันแรงมากเลยนะคะ หรือแรงมานานแล้วก็ไม่รู้เนาะ บางทีกันแดดก็เอาไม่อยู่ หน้าก็จะหมอง ด้าใช้ตัวนี้เช้าเย็นค่ะ จะช่วยให้หน้าสว่างกระจ่างใสขึ้น และปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัจจุบันเนี่ยก็ทำร้ายผิวหน้าของเรามาก Catlin Brightening ตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้ผิวแข็งแรงสู้กับมลพิษในปัจจุบันได้ ซึ่งสารสกัดทั้งขวดเนี่ยคือออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ Strong เป็นผู้หญิงที่ independent แล้วก็ชอบพูดอยู่เสมอว่าจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรออกมาเนี่ย คือทุกคนในห้องจะต้องหยุดและฟังเขา ไม่กลัวว่าเสียงตัวเองจะไม่ดังพอ แต่เขามีความยึดมั่นในสิ่งที่เขากำลังจะพูด แล้วก็รู้ว่าเสียงของเขาเนี่ยมันมีความหมายและมีค่า สามารถเป็น inspiration ให้กับคนอื่นๆได้ คือมันไม่ใช่นางงามที่จะต้องขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วมีความสวยอย่างเดียว มันต้องสวยแล้วก็มีความมั่นใจ มีความฉลาด มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ไม่อายที่จะพูดสิ่งนั้นออกมา โกรธมาก มันมันเป็นความรู้สึกโกรธกับเสียใจผสมรวมกันนะคะ มันแล้วแต่วันว่ามันจะมีความรู้สึกไหนขึ้นมา เฮ้ยเราเราพยายามขนาดนี้ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ แล้วก็มันมีความเสียใจปนอยู่ด้วยว่า เฮ้ยเราทำขนาดเนี้ย เสียงของเราไม่มีใครได้ยินเลยเหรอ แต่ว่าความรู้สึกนั้นมันมันไม่ได้อยู่นานค่ะ ต้องบอกว่าด้าเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะว่ามีคนที่อยู่รอบข้างที่ที่เป็นคนที่ positive แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเราเข้าคุยด้วยใช่ไหมคะ พอเราเข้าคุยด้วยเนี่ยเราก็เลยมันทำให้เราเห็นว่าคนเหล่านี้อะเวลาเขาเขียนคอมเมนต์อะไรมา หรือว่าเขียนแบบด่าแบบต่อว่าในทิศทางที่ไม่ดีมาโดยที่มันไม่ได้เป็นการติเพื่อก่อเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟังเสียงของเขาเลย เขาไม่ได้รู้จักเรา เขาไม่รู้ว่าเราพยายามมากแค่ไหน เขาไม่รู้หรอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้อง train อะไรบ้าง เราต้องตื่นนอนกี่โมง เราต้องไปนอนกี่โมง เขาไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ฟังเสียงของคนรอบข้าง แล้วก็ทำความเข้าใจว่าโอเค สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันโอเคแล้วใช่ไหม แล้วก็พยายามยึดมั่นว่าเรามาทำตรงนี้เพื่ออะไร เพราะอะไร คิดเหมือนมันมีกระแสตีลบมาตลอดเลยอะคือเราคิดว่าในการประกวดเนี่ยเราทำทุกวันให้ดีที่สุด เราคิดว่าผลงานมันคือผลงานของเราที่เราพยายามทำเต็มที่แล้วอะแล้วพอมันมีกระแสลบเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราจริงๆแล้วเราไม่เหมาะสมหรือว่าคนอื่นควรได้ไป แต่มันคือการที่เรารู้จักตัวเราเองอะค่ะเรารู้ว่าเรามาประกวดเพื่ออะไรเรา เราทำดีที่สุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราไม่จำเป็นจะต้องไป พูดอะไรเยอะ แค่ให้ผลงานมันพิสูจน์ตัวเราเองแค่นั้นเอง คิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมก็ไม่ได้แปลว่าเราแบบท้อนะ มันก็เป็นแบบเหมือนแบบเสียงในหัวที่แบบแวบขึ้นมาแค่นั้นแหละ แต่ว่าพอเรามีทีม support ที่ดีอะเราก็แบบมีการพูดคุยกับเขา แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ คนอื่นถึงแม้ว่าคนอื่นจะใจร้ายกับเราด้วยการเขียนคอมเมนต์ต่างๆ ใดๆนะ การต่อว่าการด่า แต่เสียงที่สำคัญที่สุดก็คือเสียงในหัวเรานะ เพราะว่าด้าเนี่ยเลือกที่จะใจดีกับตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองทุกวันบอกว่า เออทำแบบนี้แบบเก่งมากเลยนะ <laughs> จะร้องไห้เลยทำแบบนี้เก่งมากเลยนะ แล้วก็เฮ้ยเธอทำขนาดนี้เนี่ยแบบต้องภูมิใจในตัวเองนะ มันก็เลยทำให้แบบเราลุกขึ้นสู้ ความคาดหวังของคนอื่นไม่มีผลกระทบอะไรกับเราเลย แต่ความคาดหวังของตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กดดันตัวเองมากกว่า เพราะว่าเราคิดว่าในเมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย คือเราจะไปแบกรับความกดดันหรือความคาดหวังของคนอื่นทำไมในเมื่อถ้าเรายืนอยู่บนเวทีเนี่ยเขาไม่ได้ไปยืนด้วยกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่าโอเค มันคือครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราขึ้นไปแล้วเราก็ต้องทำตรงนั้นให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง มันมันแค่นั้นเลยจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่จะไปกดดัน มัวแต่จะแบบไปรับความคาดหวังของคนอื่นมา เราจะไปทำหน้าที่ตรงนั้นแบบไม่มีความสุข เราจะมัวแต่คิดว่าเฮ้ยเราควรจะทำตรงนี้ให้ดีกว่าทำตรงนี้ให้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงตรงนั้นแล้วนะคะ ด้าบอกกับตัวเองคำเดียวเลยว่ามีความสุขที่สุดทำให้ดีที่สุด เพราะว่ามันไม่มีครั้งต่อไปนะ เราไม่สามารถพูดได้ว่าเออเดี๋ยวรอบหน้าเอาทำให้ดีกว่านี้แล้วกัน มันไม่มีรอบหน้าไง ก็ต้องทำตรงนั้นให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง นี่ขนาดกลับมาเมืองไทยแล้วก็ย้อนกลับไปนะ ก็ยังบอกกับทุกคน พอมีคนถามว่าช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง บอกทุกคนได้แบบเต็มปากเลยว่า เป็นช่วงเวลาที่สนุกมาก มีความสุขมาก ได้เพื่อนดีๆกลับมาเยอะมาก แล้วก็ไม่คิดว่ามันเป็นช่วงที่ยากหรือว่ากดดันอะไรเลย จะพูดอะไรกับคนที่ด่าเราเหรอ ไม่พูดอะไม่ให้ค่า อาจจะบอกขอบคุณก็ได้ ขอบคุณที่ทำให้ด้าแบบเป็นผู้หญิงที่สตรองขนาดนี้ แล้วก็อยากจะบอกว่าคำต่อว่าคำด่าของคุณก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับด้าหรอกค่ะ จริงๆอะพอมันมาอยู่ในที่ที่แบบคนมองเห็นเรามากขึ้นมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ แต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับการใช้คำพูดมากกว่าค่ะ เพราะว่าโอเคเป็นคนสาธารณะ แต่ก็อย่าลืมความเป็นมนุษย์กันนะคะ เออ มัน มันพูดกันได้ไม่ชอบกันได้เป็นเรื่องปกติ เราคนนึงไม่มีใครทุกคนที่จะชอบเราหรอก อันนี้ก็คือแบบในฐานะที่เกิดเป็นมนุษย์มัน มันเป็นเรื่องปกติมากๆ สำหรับใครที่จะมาประกวดนางงามนะคะ ในเมื่อเราแบบนี่คือความฝันของเราเนาะ คือด้าเชื่อว่าถ้านี่คือความฝันของเราจริงๆ แล้วเรามาอยู่จุดนี้จริงๆอะทุกอย่างมันก็ต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอะการเป็นนางงามมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ มันมีหลายแบบองค์ประกอบมากๆเลย สมัยนี้มันไม่ใช่ว่าขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีแล้วสวยอย่างเดียว สวยอย่างเดียวเขาไม่มีใครเอาแล้วค่ะ เราต้องสวยและฉลาดด้วย แล้วก็มีศักยภาพ มีแบบ everything jingle bell คือทุกคนเข้าใจไหมคะ แล้วก็มันก็ต้องมีความอดทนนั่นแหละ แต่อดทนในที่นี้อดทนเพื่อที่จะทำเพื่อตัวเองนะ เราต้องรู้ว่าเรามาประกวดตรงนี้เนี่ยมาเพราะอะไรเพื่ออะไร แล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง ทำทุกวันให้ดีที่สุดจริงๆ เพราะว่าเมื่อประกวดจบแล้วเนี่ยเราจะได้รู้สึกว่าโอเค ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงอะเราเต็มที่แล้วนะ มันคือการที่เราจะต้องใจดีกับตัวเอง แล้วก็ถามตัวเองว่ามาเพราะอะไรเพื่ออะไรทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนี้ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งเลยนะที่อยากจะให้ทุกคนรู้เลยว่าการขอความช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผิด ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าโอ้ยแบบไม่ไหวแล้วอะโอเค โทรหาเพื่อนครอบครัวแบบไม่ไหวแล้วช่วยหน่อย ช่วยแบบพูดหน่อย หรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็ไปหาหมอ คืออยากให้มันเป็นเรื่องปกติมากๆ มันมันไม่เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ใช่ว่าทุกวันจะต้องแบบโอ้ย happy มาก ไม่มีวันร้องไห้หรอก การร้องไห้เสียใจผิดหวังมันเป็นความรู้สึกปกติที่มนุษย์คนหนึ่งจะรู้สึกเนาะ มันอาจจะไม่ทุกวันก็ได้ แต่มันมันเป็นความรู้สึกที่เราจะต้องรับรู้อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรขอความช่วยเหลือค่ะ คุยกับตัวเองเยอะๆ ใจดีกับตัวเองเนาะ คนอื่นใจร้ายกับเราแต่เราต้องใจดีกับตัวเอง บอกได้แบบเต็มปากเลยว่า เอ็ม ยู ที เหนื่อยกว่าเยอะมากคนตอนไป เอ็ม ยู อ่ะ มันอยู่แค่ในในโรงแรมใช่ไหมสองอาทิตย์ปีด้าเนาะแต่ว่าตอนอยู่ไทยอ่ะก็คือประกวดเป็นเดือน บอกเลยว่าถ้าผ่านด่านไทยได้นะคะ เอ็ม ยู ก็คือสบายมากๆเลย แต่ช่วงนั้นเนี่ยบอกเลยว่าในแต่ละวันกิจกรรมมันก็มันมีเยอะนะคะ มันแล้วแต่วันก็นอนดึกตื่นเช้าเนาะ ช่วงนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าการประกวดจะจบลงไปแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยแล้ว ช่วงนี้ก็ยังนอนดึกตื่นเช้าอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทำงานหนักมากนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าด้ามีตัวช่วยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เลย Catlin Brightening Booster Serum เออทุกคนคะ ชื่อแบรนด์เนี่ยเขาก็มีความหมายที่ดีนะคะ Catlin ที่แปลว่าความสวยงามที่บริสุทธิ์ แล้วแถมยังสื่อถึงธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ด้าเนี่ยใช้มาแล้วนะคะ และขวดนี้เนี่ยก็เป็นขวดที่สองแล้วด้วยค่ะ คือเขาช่วยปรับสีผิวเราที่ดูไม่สม่ำเสมอให้สม่ำเสมอขึ้นเท่ากันทั่วใบหน้าด้วยนะคะทุกคน ชาขาวจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในผิวไม่แห้งกร้าน ลดเลือนริ้วรอยของผิวให้ตื้นขึ้นค่ะ Alpha Arbutin ปรับสภาพผิวที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำให้จางลง โดยจะไม่ทำให้ผิวบางด้วยค่ะ Ethyl Ascorbic Acid เป็นวิตามินซีที่มีความคงตัวสูง ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส ดีกว่าวิตามินซีในรูปแบบอื่นๆ Tomato Extract ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ป้องกันการก่อให้เกิดความหมองคล้ำค่ะ Licorice Extract ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ฟื้นฟูผิวที่เสื่อมสภาพให้กลับมาแข็งแรงไม่แพ้ง่ายค่ะ เห็นไหมคะ คุณภาพคับขวดจริงๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนอย่าลืมไปตามกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนด้าก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการตอบคำถามที่เป็นคำถามที่ไม่เคยตอบที่ไหนมาก่อนเลยเนอะก็มีความลึกอยู่เหมือนกัน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์ subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็เขียนมาในคอมเมนต์ข้างล่างนะว่าชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า แล้วก็อยากเห็นคลิปอะไรต่อไปนะคะ อยากเห็นคอนเทนต์อะไรหรือว่าอยากให้ด้าเนี่ยตอบคำถามแนวไหนอีกนะคะ เขียนกันมาเยอะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งไปที่แอดมินเพจของแคทเธอรีนนะคะ นี่ค่ะลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะ ถ้าส่งไปแล้วบอกว่าเป็นแฟนคลับด้าเนี่ย ได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ว่ารีบแคปแล้วก็รีบส่งนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดค่ะทุกคน แล้วก็เป็นการส่งฟรีด้วยนะ รีบส่งกันไปเยอะๆนะคะ ผิวจะได้สวยใสแข็งแรงเหมือนด้าค่ะ เด้งเปล่า <laughs> ส่งกันมาเยอะๆนะคะ เจอกันรอบหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย